Happy birthday to you.
เพราะว่าไอ้โลโก้อันนั้นฉันก็ใช้ freeform ก็คือเราอะทำเป็นรูปแบบนี้ก็คือเป็นรูป skin ตัวเต็ม แต่ว่าเราต้องทำเป็นรูปโปรโมทคือเป็นรูปแบบนี้ เพื่อที่จะแปะไว้ในงาน ซึ่งเราต้องทำรูปแบบนี้ แม่เอาไก่มาไว้ให้นะคะ แม่คิดว่าวันนี้เราเรียนเนาะแล้วแบบมด อยากให้ทุกคนเห็นมดตรงกลางนะไม่รู้ก็มาจะเห็นไหม ฉันต้องทำการ transfer เรามีจานกระดาษนะคะ อันนี้คือเราจะเอามาวาดรูปนะแต่แบบเป็นอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไร ฉันคงวาดไม่หมดหรอก เยอะมาก อุ้ยน่ารักขึ้นเยอะเลย ที่เห็นนี่ข้างหลังนี่ไม่ใช่แบบรกหรืออะไรนะทุกคน เป็นผ้านั่งเลย เป็นแบบที่เอาไว้นอนที่จริงแล้วโต๊ะอันนี้เป็นเก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้ทำงานที่แบบเป็นเก้าอี้นอนด้วยแล้วแล้วเราตื่นเต้นมากนะคะ คือวันนี้วันเกิดแม่ใช่ไหมให้เดี๋ยวกลับบ้านนะเราก็จะได้กินใช่จะได้กินหมูกระทะแล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาเป๊ปซี่โคตรอ้วนแบบ คือคือเมื่อกี้เราจะไปปรับพัดลมใช่ไหม แล้วคือแบบเมื่อคืนอะฝากรอบมันหลุดแล้วเราเราลืม แล้วเราแบบโอ้โห คราวนี้ไม่แย่พัดลมเฉยเลยงงมากอ๋อใช่ เดี๋ยวเราจะ ดี ไอ วาย เค้กวันเกิดให้คุณแม่นะคะ อุ้ยคุณแม่ว่ะปกติแบบที่บ้านก็คือเรียกกันแบบแม่มึงเป็นแบบภาษาบ้านนอกอะแม่มึงพวกมึงอะไรเงี้ยคือ <laughs> ได้ยินเขาเรียกกันจะติดปากแล้วก็แบบแม่มึงพวกมึงก็เลยจากนั้นก็คือยาวเลยแต่ว่ามันไม่ใช่คำหยาบนะทุกคนในกรณีนี้นะก็โดนขังเหรอทำอะไรตรงนั้นอะพ่อไม่อยู่แล้วมันดื้อเลยทุกคน มันดื้อแบบดื้อเงียบ เป็นเด็กดื้อ เราจะพาทุกคนมาดูของขวัญวันเกิดที่เราให้แม่ไปนะคะเต้นมันคือหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ อยากอวดมากเราภูมิใจมาก ชิบมา ยังไม่ได้ใช้เลยเขายังใช้กันไม่เป็น และแบบเราดีใจมากนะคะ เพราะว่าเราแบบเราหาได้หม้อห้าลิตรแบบในราคาแบบไม่ถึงพันแล้วถือว่าเราเก่งมาก เราจะทำเค้กยังไงดี น้ำแข็งนี้เรากินคนเดียวนะคะ เราก็เลยจะใช้มืออันแสนสะอาดของเรา <laughs> ในการใส่ เชี่ย ไข่อะไร ไข่เค็มแล้วไป ไม่เป็นไรค่ะ เราซื้อตุนไว้อยู่แล้ว จริงๆงานเราตอนเนี้ยที่เหลืออยู่นะคะ แค่สองงานแต่เป็นสองงานที่แบบ เบิ่ม เบิ่มเบิ่มคือไองานที่เราบอกเมื่อคืนนะคะ ก็คือทำแบบทำเป็นรูปโปรโมท skin แล้วก็มี storyboard นะคะ เป็น เอ็ม วี เพลง แล้วเราจะแปะตัวอย่างงานเราให้ดูนะคะ ซึ่งมันทำประมาณนั้นแหละ ซึ่งอันเนี้ยเราเพิ่งลงสีได้แค่นี้ แล้วมันก็ต้องไปตัดต่อ อันนี้คืองานที่เราเหลืออยู่นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้คือเราตีสี่ตีห้าเคลียร์ไปหมดแล้วเนาะ ที่ทุกคนเห็น vlog ที่แล้วนะคะ จะมีแบบพากย์เสียงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทำอะไรประหลาดประหลาดเยอะมาก คือแบบเป็นวิชาอัน ฉันบ่นได้ไหมเนี่ยมันจะเสื่อมเสียเสื่อมเสียเสียงสับจะร้องไห้ โอ๊ยปากกาเป็นแพงอะไปกัดดีมาก โอ๊ยกระโดดใส่กล้อง ไอ้ดื้อ โอ๊ย ฉันมีหลักฐานแล้วนะ ฟ้องพ่ออ๋อ โอ๊ยเจ็บเจ็บ ไม่เอาไม่เอา เจ็บไม่เอาไม่เล่นโอ๊ยท้องจะทำงาน ว้ามันเจ็บ เออแล้วเราก็ไม่รู้เรื่อง จะทำงาน โอ้ยอีกแล้วก็โดนใส่กล้อง เจอกุ้งแล้ว เราคิดนะคะก็คือจะเป็นแบบ ยำกุ้งสุกแซ่บๆใส่ปลาร้า เราจะบอกเคล็ดลับความขี้เกียจนะแล้วก็จะ เปื้อน พื้นหมดเลย สุดปัง เราปรุงน้ำซุปไม่เป็นนะคะ น้ำซุปที่เราจะปรุงก็คือ น้ำเปล่าแล้วก็คนอร์ อร่อยอร่อย อุ้ยอุ้ย ว้า ลองสัก ห้าตัว หกตัว ห้านาที ไม่สี่นาทีหรอห้านาทีนะคะ นะคะ มีเหมือนเป็นไข่หมูเลยปะดูแบบโอ้ยนี่คือเคี่ยวแบบนานมาก เริ่มได้แล้วโอ้ยเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ถ้วยที่สวยที่สุดในบ้านเรานะคะคือถ้วยที่แม่ซื้อ แล้วใช่ใช่เราต้อง เหมือนเราเห็น หม้ออีกอันนึง ใส่ไปเลยเหรอ ใส่ไปแล้วอะ ร้อนมากค่ะทุกคน วิ่งไปวิ่งมา ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บวมมากตัวบวม ส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะ น้ำตาลปี๊บ ไม่แซ่บปลาร้า ปลาร้าสุกแล้ว ควรผสมกันเลยไหมอ่ะ อันนี้เป็นกุ้งที่เราเอาไปทอดมาแล้วนะคะ ทอดหม้อไร้น้ำมัน ซึ่งเรารู้สึกว่า มันเหมือนกุ้งย่างปกติ ชอบใช้มาก นี่เราจะเสียบพร้อมกันแล้วเราจะให้ดูว่า มันเร็ว มันร้อนเร็วมาก ใช่ มันร้อนเร็วมากนะคะ ก็รู้สึกว่าเออ มันไม่เสียเวลาดีเนาะ ถ้าเราไปต้มน้ำปกติอะ นานทุกคนแล้วเราไม่ได้ใช้เยอะ เรา ใช้นิดเดียวนะคะ เราไม่ได้กินเยอะอะไร เนี่ยจะเดือดแล้ว โอ๊ะ กินนมแล้ว หันท้ามากินนม หมอนทอง ไปเปลี่ยนที่ร้านเปลี่ยนไหนเนี่ย
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Day to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
ต้องร้องสองรอบนะ
Happy
To you.
อันนี้อ่ะ
เย้
เอาไปอยู่ในนั้นต่อ
ยำกุ้งสด โดยฝีมือค่อยเองอร่อยมาก
ทำไมไม่มีต้นหอมคะ
ไม่มีหาไม่เจอต้นหอมเหลืองหมดแล้ว
นี่ไง อยู่ในตู้นี้ อุ๊ย วันนี้ที่แบบแปลกกว่าเดิมก็คือก็แค่ ก็แค่มันเกิดแม่นะคะ ก็เลยแบบเหมือนจัดวันเกิดเล็กๆอะไรอย่างนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่ บอกหน้านะคะ ถ้ามีอะไรแบบสำคัญสำคัญเนาะ ก็สำหรับคนที่ดูกันวันนี้นะคะ ก็สภาพคือไม่ได้แล้ว พร้อมทำงานแล้วนะคะ พร้อมเป็นป้าแล้ว เออ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ